วันนี้นะคะจะแ resigned, ก้คุณการอักกรนะคะเขาบอกว่าอย่ากินผุเรียนนะคะแล้วก็ตั้งใจเซอร์ไพรส์อย่างดีจันรู้ดีนะคะรู้ว่าไอเนี่ยของฉันแน่นอนเป็นพวกเราละจะเก่งเอาเม็ดไปให้เขารู้มากนักใช่ไหมใส่มาแล้วมีของแกนี่คำสุดท้ายโอ้โหเฮ้หมดจริงจะแต่งมาเซอร์ไพรส์เราไม่ใช่เหรอก็นี่ไงตอนแรกก็ใช่แหละแต่พอแกรู้อ่ะก็เลยเซอร์ไพรส์กลับโคตรแรงเลยนะให้กินก็ได้ติดเม็ด มอ่าก็อร่อยมากเลยไม่กินเลยกินกันหมดเลยไอเดียฉันตัดโดนเกปวดเนอะที่ปกติสองน้ำบนโต๊ะมียี่สิบน้ำแม่หมดแล้วจริงไม่เชื่ออีกเหรอนั่นก็เหมือนพิการจรินขนมตอนอร่อยแล้วไม่แบ่งพิซซ่าหรือเปล่าเขาไม่เคยเลยเขากินหมดไหมกินหมดทุกอย่างทุกอย่างเหลือคำสุดท้ายก็ไม่เหลือเหมือนกันน่ารำคามไหมล่ะนี เรื่องนี้สองให้รู้ว่าเวลาใครเซอร์ไพรส์อ่ะก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้มันก็ได้เดี๋ยวไว้เป็นบทเรียนนะคะบ๊ายบายขอสึกวันนี้แห่ให้โอกาสทิ้งกับมือดีกว่าการการอีกอันนึงทิ้งเลยผมทิ้งหงทิ้งเกลือร้อนเมล็ดออกอ่ะขอบคุณนะทรายผับเหมือนทรายดีดีดียอดมาก